บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCAD สกุลเงิน USDCAD นั้นเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน Swing High โซนแนวต้านแรกนั้นจะอยู่ที่ราคา 1.39261 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะอยู่ที่ราคา 1.39584 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ sell limit ที่ราคา 1.39132 SL อยู่ที่ราคา 1.39276 TP อยู่ที่ราคา 1.38700 กลยุทธ์วางคำสั่งในส่วนของ sell limit ชุดที่ 2 อยู่ที่ราคา 1.39449 SL อยู่ที่ราคา 1.39624 TP อยู่ที่ราคา 1.38712 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ USDCAD